คุณเป็นตัวร้ายที่ขี้ขลาดที่สุดในโลกแน่นอน เดิมทีอยากหลบไปจนถึงตอนจบ เพื่อรับรางวัลจากระบบแล้วกลับไปรักษาพ่อ แต่สิ่งที่คุณคาดไม่ถึง คือเหล่านางเอกไม่ยอมทำตามบทเลยสักคน กลับมาตามติดคุณทุกวัน ไม่เพียงแต่แต่งตัวเซ็กซี่มาล่อลวงคุณทุกวัน ยังเรียกคุณว่าสามีไม่หยุด หรือพวกเธอคิดว่าคุณตายช้าเกินไปหรือเปล่า และทั้งหมดนี้เพราะพวกเธอได้ยินเสียงในใจคุณ แต่คุณกลับไม่รู้ตัวเลย กลับถึงโรงแรมก็คิดว่าจะเกลี้ยกล่อมหวงถงหลิงยังไง จัดอาหารดีๆ เครื่องดื่มดีๆ ให้หวงถงหลิงเต็มที่ รอจนเขากินเกือบอิ่ม คุณยิ้มถามอิ่มหรือยัง หวงถงหลิงยิ้มเก้อเก้ออิ่มแล้ว คุณเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ถามอยากกินแบบนี้ทุกวันไหม สนุกแบบนี้ใช้เงินแบบนี้ หวงถงหลิงตื่นเต้นอยากสิ คุณหัวเราะอยากก็ดี ต่อไปทุกวันจะเป็นแบบนี้ อยากกินอะไรก็ได้ แค่บอกคนที่นี่ พวกเขาจะจัดให้ ได้ยินคำนี้หวงถงหลิงตื่นเต้นสุดขีด รีบพูดท่านไม่ต้องถึงขนาดนี้ ได้กินแบบนี้บ้างก็พอ ปกติผมจัดการเองได้ ได้ยินคำนี้คุณบีบหยางชิงชิง หยางชิงชิงเข้าใจ ยิ้มหวานถาม ทำไม กลัวจะกินจนท่านล้มละลายหรือ ปล่อยท้องกินให้เต็มที่ ต่อให้กิน100 ปี ก็ไม่มีทางทำให้ท่านล้มละลาย ได้ยินคำนี้หวงถงหลิงตื่นเต้น คุณหัวเราะ ถูกต้อง กินให้เต็มที่ แค่ของกินนิดหน่อย สายตาหวงถงหลิงเป็นประกาย คิดไม่ถึงว่าท่านเย่จะร่ำรวยขนาดนี้ แต่ก็จริง เขาคือศิษย์น้องของประธานสมาคมเต๋า จะขาดเงินแค่นี้ได้ยังไง คุณพูดห้องสวีทนี้ให้เจ้า หวงถงหลิงน้ำตาคลอท่านเย่ ท่านคือพระโพธิสัตว์ ข้าติดตามท่านแล้ว หวงถงหลิงตื่นเต้นคุณและหยางชิงชิง ยิ้มบนใบหน้า คุณรู้ดี แม้แต่จอมยุทธก็ต้านเงินไม่ได้ ถ้าทำลายค่านิยมเงินของพวกเขา พวกเขาจะต้านแรงกระแทกนี้ยาก คุณโบกมือนี่ยังแค่เริ่มต้น เรื่องเดินทาง ข้าจะให้รถหรูราคาล้านคันหนึ่งต่อคน และวิลล่าหลายล้านต่อคนเป็นไง คำพูดนี้ หวงถงหลิงมองคุณจริงหรือ คุณยิ้มไม่งั้นล่ะ เดี๋ยวให้ชิงชิงไปจัดการ โอนให้พวกเขาเลย หยางชิงชิงพยักหน้า ได้ หวงถงหลิงแทบคลั่ง รถหรูราคาล้าน วิลล่าหลายล้าน ในสมาคมมังกรเขียวคิดฝันไม่ได้ พวกเขาได้เงินปีละเท่าไหร่ ยังทำตัวเป็นโจรช่วยคนจน ไม่กล้าฟุ่มเฟือย มีรถเก่าๆขับก็สุดยอดแล้ว คุณโบกมือท่าตามข้า ข้าจะให้เงินเดือนคนละ500,000ได้ยินคำนี้ หวงถงหลิงคลั่ง เงินเดือน500,000ปีละหลายล้าน ถ้าอยู่สมาคมมังกรเขียว ทำงานหนักสุดขีด10 ปียังอาจไม่ได้ แรงกระแทกนี้ทำให้เขาหลงทิศ เพียหวงถงหลิงตบหน้าตัวเอง ยืนยันว่าไม่ฝัน เขาคุกเข่าต่อหน้าคุณท่าน ต่อไปข้าจะเป็นสุนัขของท่าน ท่านให้ผมกัดใครผมก็กัดคนนั้น ท่านให้ข้ากระดิกหาง ผมรับให้เรียบร้อยหมดแล้วด้วย คุณหน้าเข้ม ใครอยากได้หางเจ้า หยางชิงชิงอึ้งเอาละถ้าจงรักภักดีต่อข้า ข้าจะไม่ทำให้เจ้าเสียใจ หวงถงหลิงน้ำตาไหล แต่รีบถามด้วยความสั่น ท่าน ทำไมท่านดีกับเราขนาดนี้ คุณสูดหายใจ ถึงเวลาสำคัญ ถึงจุดนี้ พวกเขาคงตัดใจยาก คุณทำสีหน้าจริงจังหวงถงหลิง ข้าถามเจ้า ถ้าให้เจ้าตัดขาดจากสมาคมมังกรเขียว แยกออกมา ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับสมาคม เจ้าทำได้หรือไม่ ได้ยินคำนี้ หวงถงหลิงตกใจ ทำไม ท่าน สมาคมเต๋าส่งสมาคมมังกรเขียวมาช่วยท่าน ทำไมต้องทำแบบนี้ คุณปรับอารมณ์ ให้หยางชิงชิงยืนข้างหลัง ป้องกันเหตุไม่คาดฝัน คุณล้างคอ พูด เพราะเจ้ากลายเป็นสุนัขจรจัดของสมาคมมังกรเขียว ตอนนี้สมาคมกำลังตามล่าเจ้า อาจส่งคนมาฆ่าเจ้า คำพูดนี้หวงถงหลิงเหงื่อแตก เป็นไปไม่ได้ ท่านได้ข่าวจากไหน คุณยิ้มข้าคาดเดาหวงถงหลิงโล่งใจท่านชอบล้อเล่น พวกเราเสร็จภารกิจสมบูรณ์ สมาคมไม่มีทางทำแบบนี้ คุณสายหัวตอนนี้ต้องเป็นแบบนั้น เพราะเมื่อวานท่านชกจนเลือดออกปาก และชกตกลงเหว คือเย่เฉิน และข้าคือคนเลว วินาทีที่พูด วินาทีนั้นที่พูดออกมา ตกตะลึง พูดไม่ออก เขาคิดถึงจุดสำคัญ ในวินาทีนั้นเขาก็เข้าใจจุดสำคัญทันที ครั้งแรกที่เขาทำให้ท่านเย่กระดูกหักทั้งตัว และตกลงเหว ครั้งนี้ตายแน่ คุณเตรียมพร้อม ตอนนี้ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุด รับมือได้ กลัวพวกเขาจะลงมือ เมื่อหวงถงหลิงฟื้นสติ โกรธจัดไอ้เลว เจ้ากล้าลวงเรา หวงถงหลิงพุ่งมา จับคอเสื้อคุณ ข้าจะฆ่าเจ้า เขายกกำปั้นหยางชิงชิงใจเต้นแรงคิดให้ดี ถ้าฆ่าข้าตอนนี้จะได้อะไร เจ้าไม่มีทางถอยแล้ว คุณตะโกนทำให้กำปั้นหวงถงหลิงหยุด หมัดนี้ลงไม่ได้ เขาหน้าทรมาน เขาจะบ้า คุณพูดต่อ เจ้าคิดว่าถ้าฆ่าข้าเย่เฉินจะยกโทษให้เจ้า สมาคมจะเลิกตามล่าเจ้า ครั้งก่อนสมาคมคงอยากเอาเจ้าไปชดใช้ ตายแน่ๆ ทำไมไม่ตามข้า ตามข้าเจ้ามีความมั่งคั่งไม่รู้จบ ข้าจะให้เงินเดือน ซึ่งสมาคมไม่มีวันให้ เจ้าต้องทำงานให้สมาคมกี่ปี ออกไปทำภารกิจ เสี่ยงตายแต่ได้ส่วนน้อย ส่วนใหญ่ให้คนข้างบน ตอนนี้ส่วนน้อยเจ้าก็ไม่มี พวกเขายังจะฆ่าเจ้า คิดให้ดีว่าหมัดนี้จะลงหรือไม่ หวงถงหลิงจะบ้า ตาแดง เขาคิดไม่ถึง ว่าจะตกอยู่ในทางตัน หวงถงหลิงตะโกนปล่อยคุณ คุณนั่งลงบนโซฟา จุดบุหรี่กลบเกลื่อนความตกใจ จัดคอเสื้อ ตอนนี้เจ้ากลับไปไม่ได้แล้ว เมื่อวานข้าพบเย่เฉิน เขายังมีชีวิต เราเป็นศิษย์พี่น้อง เขาบอกว่าถ้าไม่ฆ่าข้าก็จะฆ่าเจ้า ดังนั้นเจ้ามีทางเดียว คือตามข้า คุณพ่นควัน ดูสงบ แต่ในใจกลัวตาย หวงถงหลิงตะลึงนาน เขาคิดไม่ออก คุณพูดสงบ ตั้งแต่เมื่อวานเจ้าตีเย่เฉินตกลงเหว สมาคมไม่โทรหาเจ้าเลย เดาว่าพวกเขาทำอะไร บางที สวรรค์ถงหลิงอาจกำลังมาฆ่าเจ้า คำพูดนี้ หวงถงหลิงโกรธทั้งหมดเพราะเจ้า ถ้าไม่ใช่เจ้า ข้าจะตกอยู่ในทางนี้หรือ คุณพูดไม่โทษข้า คิดให้ดี วันนั้นที่รัฐบาล ข้าไม่ได้ยุ่ง เจ้าไม่ถามให้ชัด วันนั้นที่เทศบาลเมืองนะ ถ้าเจ้าไม่เริ่ม ข้าก็ไม่คิดทำเมื่อวาน คุณพ่นควัน หวงถงหลิงเงียบ พูดกลับไม่ได้แล้ว คุณใจนิ่ง ดังนั้นเจ้ามีทางเลือกหรือ หวงถงหลิงมองคุณซับซ้อน ตอนนี้เขาพบว่า คนเลวตรงหน้าน่ากลัวแค่ไหน เขาไม่คู่ควรแม้แต่ถือรองเท้า คุณเห็นความคิดเขา เมื่อวานเจ้าเห็นพลังข้า เจ้าคิดว่าจะฆ่าข้าได้จริงหรือ คำพูดนี้ สายตาคุณเย็น ราวกับมีพลังกดดัน หวงถงหลิงตัวตรง สับสนขอคิดหน่อยได้ไหม ข้าให้เวลา15 นาที คิดที่นี่ มีห้องด้านใน ข้าไม่ต้องการคนลังเล ถ้าเลือกตามข้าต้องตัดขาดจากสมาคมทันที ทุกอย่างในอดีตต้องตัด หวงถงหลิงกัดฟัน15 นาทีก็15 นาที เขาเดินเข้าห้อง คุณไม่ให้เวลานาน นานไปอาจมีปัญหาหยางชิงชิงกระซิบข้างคุณ คุณหนิง เมื่อกี้เสียงมาก คุณพยักหน้า เช็ดเหงื่ออย่างระวัง คงผ่านไปได้ พวกเขาจะยอมหยางชิงชิงถาม คุณหนิง ลงทุนมากเพื่อเลี้ยงเขา คุ้มหรือ คุณพูดอย่าพูดถึงคุ้ม ถ้าข้าไม่ทำให้เขาเป็นพวกเรา ไอ้โง่นี่รู้ความจริง จะมาฆ่าข้าทุกวัน และพวกเขามีค่า คนธรรมดา100คนถือมีด เขาก็จัดการได้ง่าย นี่คือความน่ากลัวของจอมยุทธ มีเขาเท่ากับมีบอดี้การ์ดสุดยอด ดูต่อไปหยางชิงชิงพยักหน้า หวงถงหลิง ตอนนี้ตัดสินใจโทรหาผู้ดูแลที่สอง ดูปฏิกิริยา ต่อให้จะฆ่าพวกเขา คงไม่ฆ่าผ่านสายโทรศัพท์ โทรติดเร็ว หวงถงหลิงตะโกนผู้ดูแลที่สอง เรื่องนี้ ขอให้ข้าอธิบายได้ไหม แต่ปลายสายเงียบผิดปกติ ไม่เป็นไรหวงถงหลิง ข้ารู้เจ้าไม่ง่าย มีความเข้าใจผิด ภารกิจนี้ให้สวรรค์ถงหลิงทำ วันนี้พวกเจ้ากลับมา ไม่มีอะไรได้ยินคำนี้ หวงถงหลิงยิ้ม ดี วางสาย สายตาเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง นี่ไม่ใช่น้ำเสียงของผู้ดูแลที่สอง เขาหลอกข้า หลังชั่งใจ หวงถงหลิงออกจากห้อง คุกเข่าต่อหน้าคุณ ข้าจะตามท่านผ่านน้ำผ่านไฟก็ไม่หวั่น คุณหัวเราะ ดี จากนี้เจ้าเป็นนายพลของข้า จำไว้ ทุกอย่างเกี่ยวกับสมาคมต้องลืม ต่อไปฟังข้าคนเดียว ถ้าไม่มีภารกิจเล่นตามใจ มีข้อเดียวต้องจำว่ายังไง หวงถงหลิงพูดอย่าทำชั่ว อยากได้อะไรบอกข้า แต่ห้ามโกงห้ามขโมย หวงถงหลิงพยักหน้าท่านเรารู้ คุณพยักหน้าอย่าเรียกข้าท่าน หัวหน้างวงพูดว่าอย่าทำเรื่องไม่ดีเลย ไม่เล่นแบบเย่เฉิน เรียกคุณหนิง ต่อไปอยู่ที่นี่ เสื้อผ้าและรองเท้าให้เจ้า ออกมาพบข้าที่บริษัทแต่งตัวดีๆ อย่าดูโทรมข้ามีธุระไปก่อน หวงถงหลิงยิ้ม คุณหนิง ที่ท่านพูดเมื่อกี้ คุณยักกระมุมปาก ชิงชิงเดี๋ยวไปจัดการบ้านและรถ โอนเงินเดือนเข้าบัญชี ดูแลเขาให้ดี เขาคือแม่บ้านของข้า มีเรื่องเล็กๆติดต่อเขา ตามข้าไม่มีวันเสียใจ หวงถงหลิงยิ้มพยักหน้าหยางชิงชิงอบอุ่นใจ คุณหนิงยังห่วงเขา คุณยิ้มแล้วจากไป ปัญหาหวงถงหลิงจบ ต่อไปจัดการเรื่องอื่น ชิงชิงไปรัฐบาล ติดต่อนักข่าว ติดต่อเลขาม้า วันนี้จัดการทุกอย่าง ออกจากลิฟต์โรงแรมเจอคนหลายคน คุณตกใจ สามสาวเห็นคุณ ตื่นเต้น พี่เฟิงเซียวรั่วอีกกระโดดมากอด ไปชิวชิวตาแดง ลิ้นชิงเฉิงตื่นเต้น ในสายตาคุณ สามสาวเหมือนถูกสะกด พุ่งมาหาคุณ สวรรค์อย่าเล่น ปล่อยข้า แม้ข้าจะจัดการเย่เฉินชั่วคราว แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าจะแตะสาวเหล่านี้ ให้ข้าอยู่ต่ออีกหน่อย พี่เฟิงเจ้าไม่เป็นไร ข้ากังวลแทบตาย ไปชิวชิวตาแดงพูด ลิ้นชิงเฉิงไม่ยอมแพ้เมื่อวานเจ้าไปไหน พวกเราตามหานาน เซียวรั่วอีกกระโดดขึ้นตัวคุณ เหมือนโคอาลา พี่เฟิงข้ากลัวเจ้าถูกลักพาตัว สามสาวตรวจร่างคุณ ดูกังวลสุดขีด เหมือนเมียน้อยสามคนหยางชิงชิงและคนโรงแรม หันหลัง ไม่มอง คนโรงแรมยกนิ้ว คุณหนิงคือคุณหนิง ไข่มุกของสามตระกูลห่วงใยขนาดนี้ สถานะสุดยอด คุณรับความร้อนแรงนี้ไม่ไหว หยุดเดี๋ยวนี้ ข้าไม่เป็นไรไม่ต้องทำแบบนี้ แล้วรู้ได้ยังไงว่าข้าอยู่ที่นี่ ข้าไม่สั่งห้ามบอกที่อยู่ข้าหรือ คุณมองสามสาว แล้วเห็นคนที่หลบตา ลีกังสมองเจ้าโดนล่อเตะ ลีกังหน้าซีด ยกมือแสดงความจนใจ ลิ้นชิงเฉิงพูดอย่าโทษเขา ข้าขู่เขาคุณถอนหายใจ ช่วยไม่ได้ ยังดีที่ทุกอย่างจบ ถ้าตอนเจรจากับหวงถงหลิง สามสาวนี้มา ไม่รู้จะกลายเป็นยังไง ตอนนั้นอันตรายเอาล่ะ ลีกังแทบเป็นคนของพวกเจ้า คุณด่าแล้วปล่อยไป อย่ามายุ่งข้า ข้ามีเรื่องต้องจัดการ พวกเจ้าว่างขนาดนี้ บริษัทไม่มีงานหรือ สามสาวดูน้อยใจ เซียวรั่วอีแค่นเสียงพวกเราห่วงเจ้า เจ้าทำแบบนี้ ไปชิวชิวและหลินชิงเฉิง จ้องคุณเงียบเงียบเหมือนเมียน้อยไม่กล้าพูด คุณเกาหัวไปทำงาน อย่ามารบกวน ข้ามีธุระ ทิ้งคำพูด คุณขึ้นรถ สามสาวจะตามมา คุณตาเขียวขู่ให้ถอย สามสาวมองตาค้าง ดูคุณจากไป แต่ไม่นาน สามสาวได้รับโทรศัพท์จากรัฐบาล ตาเป็นประกาย ที่แท้ไปจัดการเรื่องนี้ ทุกคนขึ้นรถ บนรถคุณปวดหัว สาวเอกเหล่านี้แต่ไม่ได้ ต้องรักษาระยะห่าง เฮ้ยแต่ตอนประมูล เย่เฉินบอกว่าไม่เอายางชิงชิง ปีศาจน้อยนี้ข้ากินได้ กลิ่นหอมอ่อนๆนี่ช่างวิเศษ ได้ยินความคิดคุณยางชิงชิงหน้าแดง ถามขวยเขิน คุณหนิง คุณชอบให้ข้าใส่ชุดอะไร ถุงน่องดำหรือลูกไม้ คุณตะลึง มองเธอหน้าหลงไหล คุณยิ้มข้าเป็นผู้ใหญ่ ไม่ชอบเลือก ต้องทั้งสอง ยางชิงชิงกัดปาก อายอาย หน้าแดงเหมือนน้ำจะไหล พยักหน้าขวยเขิน ครางเบาๆ คุณหัวเราะ บีบเธอคุณหนิง ทำไมตอนนี้ไม่ยอมรับคุณหลิน และสามสาวนั้น ก่อนหน้านี้คุณชอบคุณหลิน คุณยิ้มส่ายหัว เจ้าไม่เข้าใจข้าจะบอก ถ้าโลกนี้เป็นนิยาย สามสาวนั้นคือนางเอกของพระเอก และข้าเป็นตัวร้าย ถ้าข้าแตะพวกเขา ข้าจะตายทันที ดังนั้นสามสาวนั้นแตะไม่ได้ คุณส่ายหัวพร้อมรอยยิ้ม คุณหนิงพูดเพ้อ โลกนี้จะเป็นนิยายได้ยังไง ยางชิงชิงถามขี้เล่น แล้วข้าเป็นตัวประกอบ คุณหนิงกินข้าไม่มีปัญหา คุณยิ้มเจ้าเล่ห์เจ้าว่าละยางชิงชิงขวยเขิน คุณพุ่งเข้าใส่3 วินาทีต่อมาคุณถึงรัฐบาล เห็นฝูงชนหนาแน่น รถคุณถูกห้อมล้อม เมื่อถึงรัฐบาล ประชาชนโกรธเกรี้ยวขวางประตู ทีมรักษาความปลอดภัยรีบเปิดทาง กั้นประชาชนทั้งสองข้าง คุณลงจากรถ เดินผ่านฝูงชน เสียงโห่ร้องดังระงม คุณหนิงทำไมยกเลิกโครงการ คืนบ้านให้เรา คุณนิ่งสงบ เดินเข้าตึก รู้ว่านี่คือผลจากข่าวที่เย่เฉินปล่อย หากไม่มีทีมรักษาความปลอดภัย คนเหล่านี้คงพุ่งเข้ามาตบคุณ ไข่เน่าและผักเน่าก็คงปลิวว่อน ชาวบ้านเดิมคิดว่าผู้ช่วยให้รอดมา แต่บ้านเพิ่งถูกรื้อ ก็มีข่าวลือว่าหนิงซื่อจะถอนทุน ใครจะนิ่งได้ รู้ว่านี่เป็นกลยุทธ์ของเย่เฉิน วันนี้มาเพื่อแก้ปัญหานี้ ทุกคนวางใจ เราไม่หยุดงาน เรื่องการศึกษาการคมนาคมและการเช่าบ้าน เราจะหารือกับรัฐบาลเพื่อหาข้อสรุป และชดเชยให้ทุกคน โปรดเชื่อใจผม ประชาชนที่อยู่ตะลึง จริงหรือ ขอให้ทุกคนรอสักครู่ เราจะเข้าไปประชุม แล้วจะมีการแถลงข่าว ติดตามข่าวสารได้เลย ถ้าผมพูดโกหก ทุกคนไปประท้วงที่หน้าหนิงซื่อได้ หลายคนลังเล มีคนตะโกน ดี เชื่อคุณครั้งหนึ่ง พวกเราจะรอคุณยิ้ม เดินก้าวใหญ่เข้าไปหยางชิงชิงและคนอื่นตาม เธอตาแดง คุณหนิง คุณช่วยพวกเขา ทำไมพวกเขาทำเกินไป ผมให้คนส่งสูตรมาแล้ว คุณโบกมือประชาชนชั้นล่างไม่เข้าใจ อย่าสนใจ ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อ แบบนี้แหละ คุณเดินกับหยางชิงชิง เข้าสู่ลานรัฐบาล การแถลงข่าวพร้อมแล้ว คุณตัวโทรมปรากฏที่หลังเวที เลขาม้าและประธานสภาปรากฏตัว พวกเขาเห็นสถานการณ์ที่หน้าประตู ผ่านวิดีโอถ่ายทอดสด สถานการณ์นั้น พวกเขาไม่สามารถออกไปห้าม หากรุนแรงจะยิ่งแย่ นายกหลีและเลขาม้าเดินมา นายกหลีพูดก่อน เสี่ยวเฟิง ขอโทษ ประชาชนอารมณ์รุนแรง คุณอดทนหน่อย คุณโบกมือนายกหลี ผมเข้าใจพวกเขาเป็นประชาชน ผมจะถือสาได้ยังไง เลขาม้ายังฝืนพูด คุณหนิง ข่าวลือในเน็ตคุณโบกมือ ไม่ต้องพูด เดี๋ยวแถลงข่าวผมจะชี้แจงหมด ทุกคนเงียบ นายกหลีถามอย่างเก้อเก้อข่าวนั้นปลอมใช่ไหม คุณยิ้มขมสองผู้นำ ไม่เชื่อด้วยหรือ ได้ยินคำนี้ ทั้งสองโล่งใจ หินในใจหายไป พวกเขากลัวหนิงซื่อล่มจริง ถ้าเป็นแบบนั้น รัฐบาลจะวุ่นวาย แถลงข่าวเริ่มได้หรือยัง นายกหลีหันไปหาเลขา ตัวแทนสี่ตระกูลใหญ่มาถึงแล้ว เริ่มได้ นายกหลีพยักหน้าเริ่มเลย ผู้บริหาร5กลุ่มนั่งแล้ว สี่สาวแอบมองคุณ เมื่อกี้ พวกเธอเห็นวิดีโอที่ถูกแชร์ มองคุณเปลี่ยนไป คุณมีจิตสำนึกตั้งแต่เมื่อไหร่ จะเป็นขุนนางเพื่อประชาชน และคุณไม่สนใจ ท่าทางในกล้อง ตัวโทรมเลขาม้าเริ่มพูด เป็นคำพูดทางการ และถึงตาคุณ คุณลุกขึ้น ไม่มีความกลัวหรือเจ้าเล่ห์สงบ แสดงถึงความเป็นประธาน คุณมองกล้อง การแถลงนี้ถ่ายทอดสด เกี่ยวกับข่าวลือในเน็ต โปรดเป็นพยาน ถ้าคำพูดผมไม่เป็นจริง ใครก็ตามสามารถประณามผม โครงการเมืองเก่าหนิงซื่อไม่ถอนทุน เราจะดูแลจนจบ หนิงซื่อจะคืนบ้านให้ทุกคนในเมืองเก่า บ้านที่อบอุ่น นายกลีตื่นเต้นนำปรบมือ ตอนคุณรับโครงการ ไม่มีการแถลง เขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่ตอนนี้คุณพูดชัด หนิงซื่อไม่มีทางถอย ลินชิงเฉิงและไปชิวชิวสี่สาว ใจสั่น คุณพูดจริง ไม่กลัวการข่มขู่ของเย่เฉิน คุณคิดอะไร คุณยกมือห้ามทุกคน ไม่มีอะไรน่าปรบมือ ผมไม่คิดว่าทำอะไรยิ่งใหญ่ ได้ยินคำนี้นายกหลีเกอร์ มือที่ยกจะปรบ ลงก็ไม่ได้ไม่ลงก็ไม่ได้ สุดท้ายแซงไม่รู้ หยิบแก้วน้ำ ผมเชื่อว่าทุกคนสงสัย นักธุรกิจทำไมทำขาดทุน ผมจะอธิบาย วิดีโอที่หน้าประตูรัฐบาล ทุกคนเห็น ผมยังมีกลิ่นไข่เน่าและผักเน่า ติดตัว สูตรนี้ราคาหลายแสน หน้าเกือบถูกฉีก คุณพูดด้วยน้ำเสียงข่ม นักข่าวขำ นายกหลีเกอร์ คุณหนิง ประชาชนอารมณ์รุนแรง โปรดเข้าใจ คุณยกมือขัดนายกหลี ให้ผมพูดคุณฟัง ทุกคนตกใจ นี่คือนายกคุณขัดแบบนี้ ไม่ให้หน้า คุณไม่สน พูดต่อทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ เพราะบ้านเขาถูกทีมก่อสร้างผมรื้อ ครอบครัวเขาเช่าที่อยู่ ลูกเขาแทบไม่มีที่ทำการบ้าน เขาจึงเกลียดนักธุรกิจอย่างผม ป้ามีคำพูดที่ทำให้ผมเงียบ เธอบอกขอให้เราค้นหามโนธรรม ใช่มโนธรรมอยู่ไหน ผมจึงย้ำ โครงการหนิงซื่อจะทำจนจบ ข่าวลือในเน็ต หนิงซื่อจะขอให้ตรวจสอบ ผมสัญญา จะคืนความสงบให้เจียงหนิง ผมจะให้ทุกคนในเมืองเก่ามีบ้าน ให้เด็กทุกคนมีที่ทำการบ้าน ไม่ต้องเดินไกลไปโรงเรียน จะสร้างโรงเรียนในเมืองเก่า ให้ทุกคนในเมืองเก่า ไม่ต้องทุกข์เพราะเรื่องนี้ นายกหลีและเลขาม้าตื่นเต้น ลิ้นชิงเฉิงและไปชิวชิวสี่สาวตกใจ คุณไม่ล้อเล่น ทำจริง การตัดสินใจนี้ จากมุมนักธุรกิจไม่ฉลาด แต่ในสายตาสาวๆ พวกเธอรู้สึก คุณตอนนี้หล่อ หล่อจริงจัง หล่อสุดขีด นายกหลีตื่นเต้นปรบมือพูดดี นี่คือผู้ประกอบการที่มีจิตสำนึก เป็นแบบอย่างของเจียงหนิง คุณยกมือขัดนายกหลี นายกหลีแทบร้องคุณให้หน้าหน่อย ผมแค่ปรบมือ คุณพูดผมจะปรับปรุงตลาดเกษตร ทุกคนพูดคุย นายกหลีเกอร์ คุณหนิง ตลาดเกษตรอยู่ในโครงการ คุณพยักหน้า รู้ แต่ผมจะดูแลเอง ทำไมนายกหลีและเลขาม้างง คุณพูดอย่างน้อยใจ ผักเน่าและไข่เน่า ทำไมอยู่ในมือป้า ฝ่ายสุขาภิบาลไม่เก็บ หรือพ่อค้าขายของเน่า ผมเสนอ ต่อไปพ่อค้าขายไข่เน่าผักเน่า จับยิงทิ้ง นายกหลีและเลขาม้าขัดคุณ พูดต่อไปจะวุ่น คุณหนิงล้อเล่น อย่าสนเรื่องนี้ ต่อไปจะจัดการ ปรบมือให้คุณหนิง ขอบคุณคุณหนิงที่ช่วยเจียงหนิง ทุกคนปรบมือคุณยังแค้น สูตรผมหลายแสน แพงนายกหลีคันใจ พี่ใหญ่ อย่าพูดถึงสูตร นายกหลียิ้มดี ดี อย่าพูดแล้ว ผมจะชดเชยให้จากป้า คุณสายหัวคุณเป็นข้าราชการดี เงินเดือนคุณแค่นี้ เก็บไว้กลิ่นนี้ นายก คุณดม เกินไป อย่าเข้ามา ประธานสภาตกใจ คุณพูดต่อ นี่แค่การประกาศโครงการ และที่ผมพูดที่ประตู ปัญหาการรื้อถอนทำให้ครอบครัวยากจนยิ่งลำบาก ผมหวัง รัฐบาลจะนับจำนวน ใครที่ลำบาก ค่าใช้จ่ายระหว่างรอโครงการ หนิงซื่อจะออกให้ขมคืนเด็กไม่ได้ ได้ยินคำนี้ นายกหลีและเลขาม้าแทบคลั่ง พี่คุณคือฝนทันเวลา นายกหลีและเลขาม้า จับมือคุณ คุณหนิง เราแทนประชาชนเมืองเก่าขอบคุณ คุณพูดน่าสงสาร และพ่อค้าขายไข่เน่าผักเน่า นายกหลีคุณหยุดพูด อย่าพูดเรื่องนี้ ไม่ใช่นายกคุณถามเอง เลขาม้าตะโกน เสื้อผ้า ไม่เห็นหรือ ถอดเสื้อให้เขา อยากเย็บปากเขา ส่งเสื้อเร็ว หยุดปากเขา คุณยิ้มบ้านต้องพัง พังอีกหน่อย รัฐบาลยิ้มกว้าง มั่นคงแล้ว นายกหลีและเลขาม้าตั้งแต่รับตำแหน่ง อึดอัด อยากทำผลงาน แต่ไม่มีเงิน คุณบอก 4,970 ล้านที่โอนเข้าบัญชีควบคุม จะให้รัฐบาลใช้ก่อน รัฐบาลจะจัดการ เงินช่วยเหลือเมืองเก่า มีเงินทุกอย่างง่ายสำหรับคุณ ไม่ใช่เงินตัวเอง ช่วยประชาชนดี 5,100 ล้านให้รัฐบาลเล่น ทุกอย่างจบ แถลงข่าวจบคุณกลับบริษัท หัวพุทธะ มีความลับรอคุณ คุณเป็นตัวร้ายที่ขี้ขลาดที่สุด เดิมอยากหลบถึงตอนจบ รับรางวัลจากระบบรักษาพ่อ แต่คาดไม่ถึง นางเอกไม่ตามบท ตามติดคุณ แต่งเซ็กซี่ยั่วยุ เรียกสามี คิดว่าคุณตายช้าเกินไป เพราะพวกเธอได้ยินความคิดคุณ แต่คุณไม่รู้ อัปเดตแล้ว ซานจูนีหยวนซีซั่น2อัปเดต ในเนื้อเรื่องต่อไป คุณกลับบริษัท สังเกตว่าบรรยากาศซบเซาเพราะคุณลงทุนเมืองเก่า คุณไม่สน ยังไงก็มีคนด่าว่าคุณโง่ เข้าประตูเลขาวิ่งมา คุณหนิง จงจิงถิงอยากพบ คุณยกคิ้วให้มา มีเรื่องต้องจัดการ คุณเดินไปหัวพุทธะ บรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ทำให้รู้สึกยำเกรง คุณถูมือยิ้มเจ้าเล่ห์ใช้เงินไปกว่า50,000 ล้าน หยางชิงชิงพูด เดิมไม่ต้องใช้เงินเยอะ แต่มีคนประมูลแข่ง จนถึง 5,000 ล้านถึงหยุด คุณพยักหน้า รู้ว่าเป็นใคร ต้องเป็นถังอี้หรูคนโง่ ไม่เป็นไรได้มาก็พอ ไปหาค้อนมา หยางชิงชิงงงค้อนทำอะไร เธองงแต่ไปหาค้อน คุณมองหัวพุทธะ ความลับที่เย่เฉินต้องการ อยู่ในมือคุณ ขณะมองหัวพุทธะ จงจิงถิงมา คุณหนิงมารบกวน จงจิงถิงยิ้ม เธอดีใจสุดขีด ภารกิจยาก เธอทำสำเร็จโดยบังเอิญ ไม่เสียทหาร คุณมองดอกไม้ตำรวจ ยิ้ม คุณจงพูดเกินไปเพื่อนเก่า จะรบกวนได้ยังไง วันนี้จงจิงถิงไม่ใส่ชุดตำรวจ ใส่ชุดลำลอง หุ่นดี สาวนี้จะไม่ด่าข้าคนเลวแล้ว แต่พูดจริง หุ่นเธอเด่น คิดไม่ถึง เธอชอบเล่นของเล่น ได้ยินความคิด จงจิงถิงอาย คุณคิดอะไร และไม่ใช่ครั้งแรก ที่ได้ยินคุณบอกเธอชอบของเล่น คุณรู้จากไหน อายมาก ถามก็ไม่ได้ หน้าแดง จ้องคุณคุณหนิง คิดอะไรปกติได้ไหม คุณงง เธอพูดอะไร ทำไมหน้าแดง ชอบค่ะ ไม่น่า เธอเคยเกลียดข้า ข้าหล่อขนาดนี้ ลิ้นชิงเฉิงก็ตามติด พบว่าข้าหล่อ ได้ยินคำนี้ จงจิงถิงขำ ขี้เกียจเถียง หัวพุทธสำคัญ เรียกคุณขวยคุณเฟิง คุณตะลึงเปลี่ยนชื่อเรียก จงจิงถิงเหมือนเปลี่ยนตัว คุณทำให้ข้าประทับใจ แถลงข่าวและวิดีโอก่อนหน้า ข้าเห็น ที่ผ่านมาข้าตัดสินคุณผิด คุณคิดถึงประชาชน ไม่ง่าย ข้าขอโทษที่ตัดสินคุณ คุณโบกมือไม่ต้อง ข้ารู้ตัวเอง จะบอกว่าข้าทำเพื่อพังบ้าน จงจิงถิงพยักหน้าเรื่องหัวพุทธต้องขอบคุณ ได้ยินคำนี้ คุณหัวเราะ คุณจะขอบคุณยังไง ภารกิจนี้ข้าใช้กว่า 5,000 ล้าน เห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์จงจิงถิงหน้าแข็ง รู้สึกคุณมีแผนร้าย คุณอยากให้ข้าขอบคุณยังไง บอกมาถ้าทำได้ ข้าไม่ปฏิเสธคุณยิ้มอะไรก็ได้อยากเห็นเธอเล่นของเล่นคงสนุก ได้ยินคำนี้หน้าจงจิงถิงแดงเหมือนแอปเปิลร้อนไปทั้งตัวคุณคิดอะไรเรื่องนี้ให้คนดูได้แต่พูดจริง 5,000 ล้านไม่ใช่น้อยถ้าต้องด้วยตัวเองอาจไม่ปฏิเสธแต่ต้องชอบคุณและคุณต้องชอบเธอ จงจิงถิงหน้าแดงมองคุณกัดปาก เสน่ห์เต็มเปี่ยมทำให้คุณตะลึงบางเรื่องข้าทำได้บางเรื่องไม่ได้อย่าคิดเลวจงจิงถิงโกรธอายถ้าเป็นเมื่อก่อนเธอตบคุณไปแล้วคุณมองเธออายงงคุณคิดอะไรคุณสวยโอกาสนี้ต้องใช้ให้ดีแต่ยังคิดไม่ออก คิดออกค่อยบอกคุณไม่ปฏิเสธนะจงจิงถิงหน้าแดงพยักหน้าดีข้ารอ หยางชิงชิงหาค้อนมาจงจิงถิงถามคุณจะทำอะไรคุณยิ้มเดี๋ยวรู้วางใจข้าจะบริจาคหัวพุทธะให้ชาติเป็นสมบัติล้ำค่ากว่า600 ปีได้ยินคำนี้จงจิงถิงโล่งใจเธอกลัวคุณไม่ยอมเพราะใช้เงินเยอะ แต่จงจิงถิงขมวดคิ้วไม่ใช่ข้อมูลเราบอกหัวพุทธอายุ1,000 กว่าปีกลุ่มใต้ดินนอกประเทศส่งมาช่วงนี้เพื่อหัวพุทธะ มีคดีฆาตกรรมจึงถูกเราจับตามองคุณยิ้มคุณพูดถูกหัวพุทธนี้100 กว่าปีก่อนถูกกองทัพต่างชาติขโมยจากวัดใหญ่จากรูปปั้นพระศากยมุนีวัดและรูปปั้น สืบทอดมากว่า1,000 ปีได้ยินคำนี้จงจิงถิงพยักหน้าแต่ตกใจคุณรู้มากขนาดนี้ข้อมูลนี้เป็นความลับคุณยิ้ม คุณไม่รู้ ข้ามีฉายาว่าปราชญ์โบราณจงจิงถิงสงสัยโม้ไป คุณลูกจมูกแน่นอนตั้งเองรู้เพราะอ่านหนังสือคุณพูดต่อ แต่ที่คุณไม่รู้รูปปั้นพระศากยมุนีเมื่อ600 กว่าปีก่อนหัวพุทธถูกถอดและถูกทำลาย คำพูดนี้จงจิงถิงตกใจมีเรื่องแบบนี้ และเมื่อ600 กว่าปีช่างฝีมือชั้นยอดใช้เวลาหลายปีฟื้นฟูรูปปั้นได้ยินคำนี้จงจิงถิงตกใจ คุณรู้ความลับมากพูดนี้เพื่ออะไรคุณยิ้ม บนหัวพุทธะมีความลับ นี่คือเหตุผลที่ข้าประมูลจงจิงคุณว่าหัวพุทธทำจากอะไรจงจิงถิงมองคงเป็นหินไม่มีมูลค่าคุณหัวเราะคุณเห็นแค่เปลือกข้าเห็นแก่น หัวพุทธทำจากหยกชั้นดีจงจิงถิงตกใจเป็นไปไม่ได้พร้อมกันนั้นค้อนในมือคุณ สมลงที่หัวพุทธะ อย่าจงจิงถิงตกใจยื่นมือขวางแต่ไม่ทันแต่